นี่นะคะอยู่กับช่องพี่พีนายที่น่าค่ะเย้
PP939.
วันนี้นะคะเราจะมาเล่า เรื่องราวในชีวิตของคาเพลล่านะคะสาวน้อยไอดอลที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะทุกคน นี่ เป็นไงคะชุดธรรมดามาก เย้ วันนี้ค่ะทุกคนฉันชื่อคาเพลล่า วันนี้เราจะไปที่ย่านคนชิลนะคะทุกคน ฉันจะไปแบบโซโลหรือว่าฉันจะไปแบบทีมดีนะ จะไปเป็นคู่ดี คิดไม่ออกเลยเนี่ย คาเพลล่าคิดยังไงดี ไปคนเดียวก็ได้คาเพลล่าได้คาเพลล่าจะสู้ คาเพลล่าจะสู้ ตอนนี้คาเพลล่ากำลังจะไปที่ย่านคนชิล คาเพลล่าเหนื่อยมากเลยรู้ไหมแต่ละวันเนี่ยคาเพลล่าต้องพากย์เสียงสองอะ จริงๆคาเพลล่ามีเสียงหนึ่งเลยนะสวัสดีค่ะฉันชื่อคาเพลล่านะคะ คุณดูไป เสียงสองต่อดูคาเพลล่ามาถึงย่านคนชิลแล้วพบเจอเพื่อนใหม่สำรวจ จะทำโลกการเที่ยงอุ้ยคาเพลล่าเจอคาเพลล่าเจอไปโนสุเกะเจอไฮยาโตะเจอเคลลี่ เจอทัตสึยะ แล้วก็เจอยูด้วยตอนนี้ในชีวิตจริง เรื่องราวของคาเพลล่าเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย Let's go! บ้านของฉันก็จน โอเคฉันเป็นที่ส่งน้ำจะได้เงินมากนะบ้านฉันจะใช้เงินเก่งมากเลยล่ะฉันมีอาชีพเสริมนะนอกจากจะเป็นไอดอลแล้วฉันยังเป็นแม่ค้าขายของ ฉันจะพาทุกคนมาดูร้านของฉันให้ดู นี่คือบ้านของฉันเองบ้านของฉันอยู่บนภูเขาเรียกว่าเนินก็ได้ อันนี้คือร้านของฉันเองล่ะร้านของฉันจะเป็นร้านขนาดเล็กๆไม่ค่อยมีคนมากินน่ะ แล้วก็ใช้เงินเก่งใช้ธุรกิจ ฉันทำอาหารเก่งค่ะ นี่ค่ะ โอ๊ย ฉันรู้สึกอยากซื้อบ้านใหม่มากค่ะบ้านของฉันใช้งานลำบากฉันอยู่ใกล้ติดสระว่ายน้ำก็จริงนะคะแต่สระว่ายน้ำนิดเดียวเองแถมยังมีงานวัดอีกมันไม่มีความเป็นส่วนตัวค่ะ อันนี้ฉันจะยกบ้านหลังนี้ให้แม่นะคะฉันจะไปซื้อใหม่ขอไปแสดงโชว์ จริงจริง สวัสดีครับสวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อสวัสดีครับมีการแสดงโชว์นะคะขอให้คุณไปแสดงโชว์ด้วยครับ อ๋อได้ค่ะ แล้วจะแสดงโชว์แต่กันเนี่ย เย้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 แสดงโชว์เก่งมากครับเก่งมากครับ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ว้าว ช่วยด้วย ว้าวคาเพลล่าจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยคาเพลล่าได้ที่หนึ่งแล้วคาเพลล่าได้เงินมาแล้ว ไปดูกันว่าเขาจะเอาในบ้านมาไหนให้คาเพลล่า เขาบอกว่าอยู่ตรง นี้ ไปดูกันเลย เฮ้ย แถวนี้มีร้านของเยอะจังเลย ตรงนี้ก็เหนื่อยเนี่ย มีเงินอยู่แค่550,000 500,000 บาท 500,000กับอีก5 บาท มีแค่นี้วู้ ว้าว เป็นสระน้ำที่สวยจังเลย สดชื่นจัง เวลาได้อาบสระแบบนี้เนี่ย มีสระน้ำอยู่หน้าบ้านเหรอ สวยจังเลยนะเนี่ย นี่บ้านฉันเหรอ มันไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยนะ ฉันก็คิดถึงบ้านเก่าจัง มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย ว้าว แม่น้ำกว้างมาก พื้นที่กว้าง มีความเป็นส่วนตัวนอนนี้แหละค่ะ นอนนี้แหละ ว้าว พื้นที่ก็เย็นชุ่มฉ่ำลอยน้ำเบาๆกระแสน้ำพริ้ว ขอบคุณค่ะ เฮ้ยจะต้องหาของมาตกแต่งด้วยตังค์มี5 บาทซื้ออะไรบ้างเนี่ย ซื้อของก่อนดีกว่า ชึบชึบ ชึบ ฉันต้องการของตกแต่งบ้าน เฮ้ยฉันไม่มีเวลามากมั้งเนี่ย ใครล่าต้องไปแสดงอีก ต้องไป audition comeback อีก อีกนานนะเนี่ย ทางคาเปล่าต้องคิดว่าคาเปล่าต้องดังกว่าแบ็คพิงค์ให้ได้ คาเปล่าจะซื้ออะไรดีนะ เฮ้ย ซื้อนี่ดีกว่าเครื่องมือช่าง นี่ไง ซื้อได้แล้วกลับบ้านดีกว่า สร้างอะไรมานะ วิทำมาเป็นบันได บันไดตรงนั้นน่าจะได้นะ ไปทำดีกว่า ไฮ ย มาสร้างมาแล้ว สร้างตรงนี้ไหมไม่ได้ ตรงนี้นะจ๊ะให้มันยื่นออกมา ตรงนี้ ขึ้นไป ได้นั่งสบายๆสักที ดูท่ามกลางวิว สวยงาม ชอบจริงๆเลยบรรยากาศแบบนี้นะ หาได้ยากจริงๆบรรยากาศแบบนี้ เฮ้อ จุ๋มเฮ้ยเป็นที่กระโดดน้ำดีจังเลยบ้านฉันเนี่ย จุ๋ม